ฮัลโหลสวัสดีสำหรับชาว TheMineGamez ทุกทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะพามารีวิวพามาดูฟาร์มทอง เป็นฟาร์มทองผมเองนะครับ อันนี้ ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าผลผลิตเยอะแค่ไหนนะ ตอนการ เอ เอฟ เค หกชั่วโมงนะครับ ที่ผม เอ เอฟ เค ไว้นะ โอเค ก็ผมไม่สอนสร้างนะ เพราะว่ามัน <laughs> มันสร้างยากนะครับ ยากนิดนึง เดี๋ยวอนาคตอาจจะสอนระบบนะ อยากให้สอนก็กดไลค์คลิปผมเยอะๆแล้วกัน ถ้ามีกำลังใจเยอะก็จะสอนนะครับ <laughs> โอเค มาพามาดูอันนี้ก่อน ผลผลิตก่อน อ่า หนึ่ง สอง สาม อ่า สี่ลังนี้เต็มนะครับ แล้วก็ข้างหลังอีกสามลังเต็มนะครับ แล้วก็กำลังจะเต็มลังนี้ อ่ะ ถึง copper แหละนะครับ สรุปก็คือเกือบทุกลังเต็มหมดแล้ว เหลือลังนั้นลังเดียว แล้วก็นะ อันนี้จะเป็นทองคำที่ได้นะครับ ต่อการ เอ เอฟ เค สักสี่ชั่วโมงนะ แล้วนี่ก็เป็น เป็นสิ่งที่เรียกว่าเศษทองนะครับ คือเต็มหมดแล้วสี่กล่อง ซึ่งปกติผมจะอัดใส่บล็อกนี้นะ อันนี้คือเตรียมอัดแล้วล่ะ แต่ว่าเอ้ย เดี๋ยวอัดคลิปก่อนนี่หว่า เดี๋ยวนะ อัดคลิปเสร็จค่อยอัดดีกว่านะครับ อันนี้เป็นระบบคัดแยกอยู่ข้างบนนะ อ่า เป็นไงครับ อันนี้ทองล้นขึ้นมาแล้ว ตอนแรกก็ไอ้ทำไมทองทองไม่หล่นวะ ทำไมมันไม่ลงข้างล่างวะนะครับ อ่า แล้วอันนี้ก็จะเป็นของที่ไม่ใช่ของที่เป็นสามชิ้นนั้น เราก็จะแยกไปตรงนี้นะ อันนี้คือถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ดาบตีมันจะไม่ มันจะไม่ drop ดาบนะครับ ถ้าเราใช้ระบบ เอ เอฟ เค อย่างนี้ อ่ะ ปกติคือผมใช้แบบนี้ ใช้เป็น trident ก็คือปา trident เข้าไปแล้วให้ อ่า piston มันดันเอานะ นะครับ ก็ผมตอนนี้ผมใส่ด้านละห้าอัน อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูระบบข้างบนก่อน เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดเครื่องนะ ก็คือประตูจะเปิดทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่เกิด อาจจะเกิดอะแต่เกิดน้อยมาก อันนี้เป็นช่องว่าง อันนี้จะเป็นตรงที่เราฆ่านะครับ มีสองจุดเห็นไหม คือแบ่งครึ่งเลยประตูสองฝั่งนี้จุดหนึ่ง สองฝั่งนี้จุดหนึ่ง เพราะว่ามันฆ่าไม่ทันนะครับ มันเยอะเกิน อ่าเนี่ย สมมุติมันลงไปมันก็จะนะเห็นไหม แตก แตกไหม จะแตกไหม มันลุ้นกันว่าตัวนี้จะแตกไหม ถ้ามันอยู่ตรงนี้ อ่า นี่ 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 เอือบเรียบร้อยนะครับ ก็ข้างบนนี้ ไอ้ตัวนี้จะเป็นระบบจุดไฟนะ ที่ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายระบบในคลิป คลิปที่จะสอนทำแล้วกัน ถ้าสอนทำนะ วงเล็บว่าถ้าสอนไว้ก่อน เพราะว่าไม่รู้จะได้สอนหรือเปล่านะครับ โอเค ก็เดี๋ยวถ้าเราเปิดระบบนะ เอาระบบฝั่งไหน เอาฝั่งนี้แล้วกัน ฝั่งนี้เสถียรดี อันนี้เปิดระบบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่ามันจะเกิดไหม เนี่ย เมื่อกี้ไม่มีอะไรใช่ไหม แต่ถ้าเปิดระบบขึ้นมานะครับทุกคน มันก็จะเริ่มเกิดละ มันจะมาเรื่อยๆ แล้วไอ้พวกซอมบี้พิกแมนมันจะโกรธผมมากเลย เพราะว่าผมปา trident ไง ผมเป็นคนฆ่ามันนะครับ มันก็จะโกรธผม ถ้ากระตรงไปนี่คือตายแน่นอน ก็เลยต้องทำกระจกไว้ให้รอบคอบ ไอ้ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะทำกระจกได้ไหมนะ เพราะว่ามัน มันเป็นประตูไง กลัวมันติดประตูแล้วมันจะประตูจะเสียไง ไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้ นะครับ ก็ดูจากเวลสิ คือความจริงฟาร์มทองนี่ผมจะรีวิวก่อนคลิปไป อ่า คลิปที่แล้วที่ผมพาไป อ่า Ocean Monument ใช่ปะ พาไปปราสาท ปราสาทใต้น้ำนะครับ คือคลิปนั้นคือ ทำ ทำหลังจากทำฟาร์มนี้เสร็จแล้วด้วยนะ ก็เห็นใครที่ดูจะเห็นเวลว่า เอ๊ะ เวลสูงแปลกๆใช่ไหม นะครับ ก็นั่นแหละ คือไม่ได้รีวิว ไม่ได้รีวิวอันนี้สักทีนะ เมื่อไหร่ทำคลิปนู้น นั่นแหละนะครับ อ่ะ อันนี้เกิดเยอะอยู่ คือ เอ เอฟ เค จนเวลสองร้อยสี่สิบ ปกติก็จะได้เวลร้อยหนึ่งก็ยากแล้ว อันนี้แบบ เวลสองร้อยกว่า ถ้าตายขึ้นมาคือเสียดายอะบอกเลย ถือธนูไว้ ธนู ถ้าเกิดถือดาบเนี่ยให้ดู ถือดาบเวลาเรากดค้างมันจะทุบใช่ไหม แต่ถ้ากดธนูเวลากดค้างมันจะยิงไง มันจะไม่ มันจะไม่ทุบไงครับ ก็เลยให้ถือธนูไว้ แม่ก็เป็นเบ็ดก็ได้ อ่า มีเบ็ดกันไหม อ่า นั่นแหละ เบ็ด อ่า เดี๋ยวผมปิดระบบละ ดูนะ ปิดระบบแล้วเดี๋ยวมันก็หยุดเกิดเองแหละ ถ้าเกิดกดค้างมันจะเออวางนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ นี่คือฟาร์มทองที่ อืม นั่นแหละที่ผมทำ ถามว่าทำยากไหม ก็ไม่ค่อยยากนะ เจ็ดชั่วโมง แล้วก็ตกแต่งไว้ตอนนี้สวยงาม นะครับ ก็จะ ก็จะประมาณนี้เนาะ กับฟาร์มทองนะครับ ก็ นั่นแหละ ไม่มีอะไร ไม่มีตรงไหนให้รีวิวแล้วมั้ง เดี๋ยวพาไปดูระบบข้างบนหน่อยดีกว่า มันเกิดเยอะดีอยู่เลยนะครับ มา ขึ้นไป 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 อันนี้เป็นระบบข้างบนเนาะ ประมาณนี้นะครับ ไม่ ไม่บอกนะว่าคืออะไรอะไร เอาไว้รอ รอบอกคลิปสอนแล้วกัน <laughs> นะครับ โอเค ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้แค่พามารีวิวเฉยๆนะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็นั่นเลยนะ อันนี้คือผม เอ เอฟ เค ทั้ง เอ เอฟ เค ตรงนี้ตลอดแล้วนะ ส่วนฟาร์มกระดูกตรงปลาตกปลาให้ฟุกเขา เอ เอฟ เค แทนนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวพบกันพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย